สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านครับพี่น้อง EP นี้นะครับพาพี่พาน้อง FC ทุกท่านก็มาอยู่คุณตาฟาร์มครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้คุณตาฟาร์มมีแม่สาวสวยๆ พี่น้อง แดงจนแสบตาครับพี่น้อง บ่แดงแต่แข้วพี่น้อง แม่นี่สีดี หนอกตั้งหลังตรงงามๆ นะครับ ไผกำลังอยากได้แม่สาวไปเลี้ยง ตัวนี้สะอาดสะอ้าน บ่ทันได้จดเอฟครับพี่น้อง สวยๆ เลย ลูกสาวของพ่อใดครับคุณตาฟาร์ม
KF31 ครับผม
KF31 ครับพี่น้องนะครับ ลูกสาว KF31 ครับ กัมโบ KF31 ของ TJ9 ฟาร์ม อายุจักเดือนแล้วครับคุณตาฟาร์ม
อายุได้ 12 เดือนครับ
เอานะครับ อายุได้
ปีหนึ่งครับ
12 เดือน ก็เข้าปีหนึ่งพอดีเนาะ
ครับผม
ส่วนสูงมี 130 ถึง 135 ครับพี่น้อง เบิ่งเหลี่ยมโต เบิ่งเม็ดสี
ครับ
เบิ่งครับพี่น้อง ยืนยกงามครับนะครับเอา
งามครับ
งาม ของดีของงามที่คุณตาฟาร์มมื้อนี้มี
แม่สาว
ให้ชมแม่สาวแม่ลูกเนาะ
ครับ แม่ลูกครับ
เอา เดี๋ยวก่อนไปรับชมคุณตาฟาร์มฝากเบอร์โทรช่องทางติดต่อไว้จังน้อยนะครับผม
ครับผม สวัสดีครับผม คุณตาฟาร์มนะครับ อำเภอเมืองมหาสารคามนะครับ ถ้ามาก็เส้นนี้นะครับ เส้นมหาสารคามร้อยเอ็ดนะครับ มาถึงวิทยาลัยเกษตรโทรหาผมเลยครับ
ครับผม
เบอร์นี้นะครับ 085 008 7566 อีกเบอร์
ครับผม
ID ไลน์นะครับ 095 180 9560 อำเภอเมืองมหาสารคาม เฟซบุ๊กก็แก้มใสโฟโต้ดิจิตอลครับ เส้นนี้ครับแถวๆ
ครับผม
สนามบ้านหันมานี่ครับ ไปทางร้อยเอ็ดนี่ครับ
เอา แล้วก็อยู่กลางๆ บ้านเขาเลยเนาะ
แม่น อยู่บ้านเขา ตำบลเขา
อำเภอเมือง นี่ครับพี่น้อง
โทรหาได้ครับ
โทรมาก่อนก็ได้นะครับผมเอามาเบิ่งแม่สาวซะก่อน
มีหลายครับ สาวตัวนี้งาม หลัง
สวยครับพี่น้อง
หนอกไงครับตัวนี้
ใบหลอดครบพี่น้อง เบิ่งหนอกตั้งหลังตรง หางใหญ่ สวย
นะครับ หางลากดิน
นี่ครับ
นุ่มซีเต้า
แดง
ลึงกระชับดี หนังตั้งข้อหนา
แดงโบดเลยครับพี่น้อง
ครับ หน้าสวยนะครับ อนาคตไกลครับผม
นี่ครับ โอ้ งามครับ นิ่ง เปิดมาแม่แรก
หูพร้อม
ไผชอบงัวสาว เอาเก็บเรื่องโครงสร้างเรื่องสี บ่ผิดหวังนะครับ เปิดมาแม่แรกพี่น้อง เอาไปเป็นของขวัญปีใหม่ให้เจ้าของก็ได้ หรือว่าให้นะครับผม ให้พ่อให้แม่นะครับผม ไว้เลี้ยงเป็นมูลเป็นมั่งเป็นทุนนะครับผม มีมูลค่ามีกำไร เปิดไว้หลายปานใดครับผม
เปิดไว้ 69,000 ครับตัวนี้ครับ พิเศษเลย
60,000 กับอีก 9,000 บาทนะครับผม
ครับ
ราคาแบ่งกันไปเลี้ยงแบบพิเศษ ราคานี่ฮ้องไว้ให้ต่อเอาครับพี่น้อง
ฮ้องหลาย นะครับ ขายถูกคือเก่าแล้วครับ
เบิ่งนะครับ สไตล์คุณตาฟาร์มนะครับ ลูกก็ดีนะครับ ฮ้องหลายขายถูกครับพี่น้องนะครับ ของดีของงามคุณตาฟาร์ม เอานะครับ แม่สาวเปิดมา แม่แรกก็เด็ดแล้วพี่น้อง เบิ่ง
จับขวัญสวยครับ
นี่ครับ
นั่งมองนั่งทับตรงสะดือเลยครับ
นี่ครับ สวยเลยพี่น้อง ให้เบิ่งเหลี่ยมถ่ายดีนะครับผม ชีดกระชับ คอขาก็ดีครับพี่น้อง
ครับ
นี่ครับ
นี่ครับ วนให้เบิ่งครับ ทุกทุกรอบตัว
นี่ครับ
โอ้ งามครับ เหลี่ยมนี่งามครับ นี่ ข้างนี้
ยืนงามนะครับ
หน้าหวาน
60 เท่าไหร่ครับผม
69 ครับ
69 มาต่อรองเอาครับพี่น้อง
ต่อหลายครับได้หลายครับ
นะครับ นี่ครับผม ฮ้องไว้ให้พูดไปต่อกันเด้อ ผมบอกเลยว่าคอกนี่ฟาร์มนี่ฮ้องหลายขายถืกนะครับ มักแดงๆ บ่แดงแต่แข้ว ท้ายมะนาวตัดนะครับ ท้ายใหญ่ๆ งามๆ ต้องสาวน้อยตัวนี้เลยครับพี่น้อง
หน้าหวานครับตัวนี้
เอา หรือไผมักแม่ลูก เดี๋ยวมีแม่ลูกให้เบิ่งหนึ่งคู่เนาะ
ครับ หน้าโหนกดี
เอานะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งแม่ลูกกัน
เดี๋ยวจูงให้ย่างนำ
งามๆ ครับพี่น้อง
จูงย่างตัวนี้
นะครับ เอา เดี๋ยวให้เพิ่น
มันฮู้ความครับ ฮู้
บาดยาให้เบิ่งจักหน่อยครับ
จับได้ พี่น้อง บายได้ครับ ฮู้ครับตัวนี้
นี่ครับ งัวเพิ่งเข้าขวบปีเด้อพี่น้องนะครับ ปีหนึ่งพอดีนะครับ งัวเข้าปีหนึ่งพอดี
ผู้หญิาผู้หญิง ผู้เฒ่าผู้โตเลี้ยงได้ครับงัวตัวนี้
เบิ่งเหลี่ยมเบิ่ง
ครับ
นะครับ
จูงย่างไปใส่ก็ไปได้ครับ ไปไฮ่ไปนาได้ครับ
สวยๆ เลยครับพี่น้อง
ครับ
เอา เดี๋ยวไปเบิ่งแม่ลูกกันเนาะครับเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวไปเบิ่งแม่ลูกกัน
ครับ
ไป เข้าคอกหลายเร็วไป
เดี๋ยวเอาไป
มาโชว์โตครับพี่น้อง นะครับผม
ตากแดดจักหน่อยกัน
นี่ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งแม่ลูก เอาอาบแดดไปนิดเล็กน้อยนะครับ เอาแดดยามมื้อเช้างามๆ นะครับ ผมเบิ่งนะครับ ยืนก็งาม เหลี่ยมขาก็ดี
งามตัวนี้
นี่ครับ
สูง 140 บวกไว้นะ
สูงร้อย 40 เข้า 35 บวกมา 40 เนาะ
แม่นครับ
นะครับ โดยประมาณนะครับพี่น้อง
บ่แม่นงัวน้อยได้ งัวใหญ่เติบอยู่
นี่ครับ
12 เดือน ปีหนึ่ง
แม่ลูกผู้คือลูกตัวเมียครับ
ลูกตัวแม่ครับ
ลูกตัวแม่เนาะ เดี๋ยวเบิ่งคู่แม่ลูกกัน เดี๋ยวเอาออกมาให้เบิ่งครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งแม่ลูกนะครับ ผมมีหนึ่งคู่แม่ลูก ลูกตัวเมียสวยๆ ครับ แม่เฟรมใหญ่ 150 เลยเนาะ
150 ครับ
150 กับลูกสาวเพิ่น เอา
แดง เบิ่งลูก ลูกสาว
แดงดีครับพี่น้อง ลูกสาวได้จักเดือนแล้วครับผม
ลูกสาวได้ 5-6 เดือนนี่แหละครับ 5 เดือน
เอานะครับผม กับประมาณ 6 เดือนขึ้นเนาะ
ครับ
นะครับ เป็นงัวนะครับ โครงสูงใหญ่นะครับ ทั้งแม่ทั้งลูกครับพี่น้อง ลูกที่ใดครับผม อยู่นะแม่นี่
ลูกสองครับ
ลูกที่สองเนาะ แม่เป็นเท่าโบสครับพี่น้อง
ลูกสามในท้องผสมผ่านรอบแล้ว
ผสมผ่านรอบเนาะนะครับ
KF31
ลูกสาวเป็นลูกพ่อได้ป่ะครับ
ลูก KF31 ครับ
ลูกสาว KF31 เป็นคู่แม่ลูกครับพี่น้อง ตำหนิมีหม่องใดบ่ครับ คู่นี้แม่ลูก
บ่มีครับ รับประกันได้เลย
เอา รับประกันบ่มีตำหนิครับพี่น้องเปิดไว้หลายปานใดครับผม
ลูกงาม แม่ก็ฮู้ เปิดไว้ 49,500 ครับ
49,000 กับอีก 500 ที่คุณตาฟาร์มครับพี่น้อง ฮ้องไว้พี่น้องมาต่อรองเอา
แยก นะครับ ก็แยกครับ
เอา อยากแยกเอาก็ได้ครับพี่น้อง
ครับ เพราะว่าลูกพ่อแยกแล้ว แม่ก็ผสมแล้ว
49,000 บาทครับพี่น้องมักงัวสาว
ครับ
ตั้งแต่ต้นคลิปลูก KF31 เนาะนะครับ หรือมักแม่ลูก ลูกสาว KF31 นะครับ ลูก
ครับ
เป็นออกช่วงเขาบีเนาะ ได้เฮ็ดเขาบ่ครับลูก
บ่ได้เฮ็ดครับ
เอานะครับ ลูกเขาโค้งเขาบ่ทันได้ขึ้นครับพี่น้องนะครับ โค่นบ่ทันได้ขึ้นเลยนะครับ ผมสนใจก็โทรมาหาคุณตาได้ เบอร์โทรเบอร์ใดก็ครับผม
เบอร์โทรนะครับ 085
ครับผม
008 7566 ครับ เบอร์ไอดีไลน์ก็ 0951809560 ครับ
ครับผม
แม่ผสมแล้วนะครับ เอาถ่ายสวยๆ
เอา ให้เบิ่ง นะครับ เบิ่งอีกรอบหนึ่งครับพี่น้อง คู่แม่ลูก
49,000
หัวหางลามลึกดีนะครับ หางเงาทั้งแม่ทั้งลูก
หาง
เป็นงัวเฟรมใหญ่นะครับ ลำยาว สำหรับผู้สนใจที่คุณตาฟาร์มมื้อนี้มีหนึ่งแม่สาวกับอีกหนึ่งแม่ลูกครับพี่น้อง ฝากพี่ฝากน้องไว้
ให้ลูก
นะครับ งาม มีบ่หลายแต่คุณภาพมาเอานะครับ ง่องของดีช่วงปีใหม่นำคุณตาไปเลี้ยงนะครับ ไผกลับบ้านช่วงปีใหม่ผ่านทางบ้านขวาว จากสารคามไปร้อยเอ็ดครับอยู่กึ่งกลางแถววิไลเกษตรสารคามครับพี่น้องแวะเบิ้งงัวก่อนก็ได้นะครับสำหรับ EP นี้ก็จากลาพี่น้องไปทั้งเดียวคนคุณใต้หลายครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ